มาดาระกับอิทาจิใครแกร่งกว่ากัน มาดาระอูชิฮะเป็นหนึ่งในชิโนบิที่ทรงพลังและน่าเกรงขามที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Hidden Leaf Village และเป็นที่รู้จักในด้านพละกำลัง ความเร็วและความทนทานที่เหลือเชื่อมาดาระมีการควบคุมจักระที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้เชี่ยวชาญในเทคนิคที่ทรงพลังหลายอย่าง รวมถึงซูซาโนะโอะและบอลสัตว์หาง นอกจากนี้เขายังครอบครองรินนิกันซึ่งเป็นโดจุสึที่หายากและทรงพลังซึ่งทำให้เขาสามารถเข้าถึงความสามารถอันทรงพลังได้หลากหลาย อิตาจิอูชิฮะเป็นอัจฉริยะของตระกูลอูชิฮะซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความฉลาดหลักแหลม ความคิดวิเคราะห์และทักษะในการต่อสู้แม้จะเป็นคนที่มีจิตใจสงบแต่อิทาจิยังเป็นที่รู้จักในนาม ชิโนบิแห่งความมืด และเป็นที่เกรงขามของใครหลายคนเนื่องจากพลังอันเหลือเชื่อของเขา เขามีชาริงานซึ่งเป็นโดจุสึที่ทรงพลังซึ่งทำให้เขาสามารถคัดลอกและฝึกฝนเทคนิคใดๆที่เขาเห็นนอกจากนี้เขายังสามารถเข้าถึงมันเกเคียวชาริงานซึ่งทำให้เขาสามารถเข้าถึงเทคนิคอันทรงพลังมากมายรวมถึงซูซานู ในการตัดสินว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันระหว่างมาดาระกับอิทาจิ เราจำเป็นต้องพิจารณาปัจจัยหลายประการ เช่นความสามารถจุดแข็งและจุดอ่อนของทั้งคู่ มาดาระสามารถเข้าถึงเทคนิคอันทรงพลังได้มากมาย รวมถึงซูซาโนบอลสัตว์หางและความสามารถเฉพาะตัวของรินเนกัน เขายังสามารถควบคุมและควบคุมจักระได้ในระดับที่สูง ทำให้เขากลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม ในทางกลับกันอิทาจิเป็นผู้เชี่ยวชาญเทคนิคอันทรงพลังหลายอย่าง รวมถึงเนตรวงแหวนเนตรวงแหวนมังเกะเคียวและซูซาโนะโอะเขายังเป็นผู้ใช้ก้อนอจุสึที่ช่ำชอง สามารถดักจับคู่ต่อสู้ด้วยภาพลวงตาอันทรงพลัง มาดาระเป็นที่รู้จักจากความแข็งแกร่งทางกายภาพ ความเร็วและความทนทานอันเหลือเชื่อของเขา เขาสามารถต้านทานความเสียหายจำนวนมหาศาลได้ และมีพละกำลังที่เอาชนะคู่ต่อสู้ส่วนใหญ่ได้ ในทางกลับกันอิทาจิเป็นที่รู้จักจากความเฉลียวฉลาดและความคิดเชิงวิเคราะห์ที่ยอดเยี่ยมของเขา เขาเป็นนักยุทธศาสตร์ชั้นยอดและมักจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ด้วยการวางแผนและการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของมาดาร่าคือความมั่นใจมากเกินไปซึ่งมักจะทำให้เขาประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไปและทำผิดพลาด นอกจากนี้เขายังอ่อนแอต่อก้อนนอจุสึเนื่องจากเขาขาดทักษะและประสบการณ์ที่จำเป็นในการป้องกันก้อนนอจุสึในทางกลับกันอิทาจิมีจุดอ่อนหลายประการรวมถึงสภาพร่างกายที่ย่ำแย่และความอ่อนแอต่อความเจ็บป่วย ใครแข็งแกร่งกว่ากัน ทิ้งไว้ในความคิดเห็น การติดตามและไลค์ช่วยฉันได้มาก ขอบคุณสำหรับการรับชมของคุณ